กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้าด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับน้าโต๊ดสามตัวตรงกับวิเคราะห์บอลวันนี้บอลสเต็ปสามวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกห้า นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับบอลสามคู่กันอีกเช่นเคยนะครับ คู่แรกเป็นคู่ระหว่างโมพบกับโบโดกิมนะครับ คู่นี้เจอกันเวลา สี่ทุ่มห้าสิบเก้านาทีนะครับอ่ะส่วนคู่ที่สองเป็นคู่ระหว่างทรอมโซ่พบกับลีลล์สตรอมนะครับ คู่นี้เจอกันเวลา สองทุ่มห้าสิบเก้านาทีเช่นกันนะครับส่วนคู่ที่สามคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้เป็นคู่ระหว่างวาวาเลเรนก้านะครับพบกับโซเซนบอกนะครับโรเซนบอกนะครับเจอกันเวลาตีหนึ่งตรงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มวิเคราะห์คู่แรกกันเลยดีกว่านะครับคู่แรกเป็นคู่ระหว่างโมพบกับโบโดกิมนะครับคู่นี้เรทราคาเปิดออกมาที่ปปนะครับหรือว่า ศูนย์ทับศูนย์จุดห้า นะครับราคาล่วงหน้าก็ยังไม่ไปไหนนะครับยังอยู่ที่ ศูนย์ทับศูนย์จุดห้า เช่นเดิมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่านะครับฟอร์มการเล่นของทีมเจ้าบ้านอย่างโม ในห้านัดที่ผ่านมาชนะสามเสมอสองและยิงไปสิบประตูเสียไปเจ็ดประตูนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างโบโดกิมกับฟอร์มการเล่นนอกบ้าน ในสามนัดที่ผ่านมาก็ชนะไปสองเกมนะครับและแพ้หนึ่งเกมยิงหกประตูเสียสี่ประตูนะครับถือว่าฟอร์มการเล่นของ โบโดกิมก็ถือว่าผลงานออกมาค่อนข้างดูดีนะครับเมื่อเทียบกับทางทีมเจ้าบ้านในห้านัดที่ผ่านมาก็ชนะสามแพ้ไปถึงสองเกมเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูฟอร์มการเจอกันของทั้งสองทีมในสิบนัดที่ผ่านมาเลยดีกว่านะครับสิบนัดที่ผ่านมาทีมเจ้าบ้านอย่างโมชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้ให้กับโบโดกิมไปสี่เกมนะครับในนัดล่าสุดการเจอกันของทั้งสองทีมโมก็ชนะโบโดกิมไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับและนัดก่อนหน้านี้โบโดกิมก็ชนะไปที่สองประตูต่อศูนย์นะครับและนัดก่อนหน้านี้โมก็ชนะโบโดกิมไปที่สองประตูต่อศูนย์นะครับและนัดก่อนหน้านี้ก็มีเสมอกันไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ในสี่นัดการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผ่านมาก็จะเป็นทางทีม เจ้าบ้านที่เอาชนะไปถึงสาม สองเกมเลยนะครับและแพ้ให้กับทีมเยือนอย่างโบโดกิมหนึ่งเกมและมีเสมอหนึ่งเกมนะครับจากการเจอกันในสิบนัดที่ผ่านมาก็ถือว่า ทำผลงานออกมาได้ค่อนข้างดูดีทั้งคู่เลยนะครับจากการเจอกันของทั้งสองทีมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสิบนัดล่าสุดของทีมเจ้าบ้านกันบ้างดีกว่านะครับทีมเจ้าบ้านอย่างโมในสิบนัดที่ผ่านมา ชนะเจ็ดเสมอหนึ่งแพ้เพียงสองเกมนะครับแม่ถือว่าทำผลงานค่อนข้างดูดีเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนัดล่าสุดกันเลยดีกว่านะครับนัดล่าสุดก็มีไปชนะชับบอกศูนย์แปดไปที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับและนัดก่อนหน้านี้ก็มีไปชนะคิดเตียนซุน บี เค ไปที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็มีไปชนะ เอส เค Hurt ไปที่สองประตูต่อศูนย์และมีไปชนะ อาเลซุนไปที่สองประตูต่อศูนย์นะครับและมีไปชนะ ออสเกตแลนด์นะครับที่สามประตูต่อศูนย์นะครับแม่ในห้านัดที่ผ่านมาถือว่าชนะกันไปถึงห้าเกมติดเลยนะครับสำหรับทีมเจ้าบ้านอย่างโมนะครับกับการเล่นในสิบนัดที่ผ่านมานะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านกันบ้างดีกว่านะครับในสิบนัดที่ผ่านมาชนะเจ็ดเสมอหนึ่งแพ้เพียงสองเกมนะครับจากการเล่นในบ้านในสิบนัดที่ผ่านมาในนัดล่าสุดก็มีไปชนะคริสเตียนซุน บี เค ไปที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับและมีไปชนะ ออสแกตแลนด์นะครับที่สามประตูต่อศูนย์นะครับและมีไปแพ้ให้กับไวกิ้ง เอฟ เค ที่สาม สี่ประตูต่อสามนะครับแล้วก็มีไป ชนะโบโดกิมไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับและมีไปแพ้ให้กับลีดตอมไปที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ในห้านัดที่ผ่านมาก็ชนะไปถึงสามเกมเลยนะครับและแพ้เพียงสองเกมนะครับและอีกหกนัดที่ผ่านมาก็ชนะไปถึงสี่เกมและ ชนะเอ้ยเสมอหนึ่งนะครับถือว่าฟอร์มการเล่นของโมก็ถือว่าทำผลงานออกมาได้ค่อนข้างดูดีเลยนะครับกับการเล่นในบ้านในสิบนัดที่ผ่านมาก็แพ้เพียงสองเกมนะครับและยิงไปถึง เจ็ดเกมเลยนะครับก็ชนะไปถึงเจ็ดเกมนะครับก็ถือว่าทำผลงานมาได้ดูดีมีทรงเลยนะครับสำหรับทีมเจ้าบ้านอ่ะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างดีกว่านะครับทีมเยือนอย่างโบโดกิมกับฟอร์มการเล่นในสิบนัดที่ผ่านมาชนะสี่เสมอสามแพ้สามเกมนะครับ ในนัดล่าสุดก็มีไปเสมอกับสตอมกัตเซตไปที่สองประตูต่อสองนะครับและมีไปชนะเซาเกซุนไปที่สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่น ในห้านัดที่ผ่านมาในห้านัดล่าสุดนะครับก็เสมอไปถึงสามเกมเลยนะครับและชนะไปสองเกมก็ถือว่า ทำผลงานออกมาได้ ยังไม่สุดสักเท่าไหร่นะครับสำหรับทีมเยือนอย่างโบโดกิมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นนอกบ้านของโบโดกิมกันบ้างดีกว่านะครับในห้านัดที่ผ่านมาก็ชนะไปสองเกมและแพ้ไปถึงสามเกมติดเลยนะครับสำหรับทีมเยือนอย่างโบโดกิมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้านัดล่าสุดกับเรทที่เปิดออกมาที่ปปนะครับของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่านะครับทีมเจ้าบ้านอย่างโมนะครับก็ชนะไปหนึ่งเกมและแพ้ไปถึงสี่เกมเลยนะครับกับเรทที่เปิดออกมาที่ปปนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างโบโดกิมกับเรทที่เปิดออกมาปปชนะไปถึงสี่เกมและชนะเพียงหนึ่งเกมเอ้ยแพ้เพียงหนึ่งเกมนะครับชนะไปสี่เกมนะครับ สำหรับคู่นี้น้าโต๊ดมองว่าฟอร์มการเล่นนอกบ้านของโบโดกิมยังไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับแม้ว่าจะชนะกับเรทที่เปิดออกมา ในห้านัดที่ผ่านมากับเรทนี้ถือว่าชนะเยอะอยู่พอสมพอสมควรอยู่นะครับแต่เมื่อเทียบกับฟอร์มการเล่นถือว่ายังไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับสำหรับทีมเยือนอย่างโบโดกิมเมื่อเทียบกับฟอร์มการเล่นในบ้านของโมและชนะไปถึงเจ็ดเกมเลยนะครับ ถือว่าทำผลงานออกมาได้ค่อนข้างดูดี มีทรงอยู่นะครับสำหรับทีมเจ้าบ้านอย่างโมนะครับอ่ะคู่นี้น้าโต๊ดก็ให้เลือกเชียร์ไปทางทีมเจ้าบ้านอย่างโมแล้วกันนะครับชอบก็จัดขัดก็สวนกันได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มวิเคราะห์คู่ที่สองกันเลยดีกว่านะครับคู่ที่สองเป็นคู่ระหว่างทรอมโซ่พบกับลีลล์สตรอมนะครับ คู่นี้เรทเปิดออกมาที่เสมอนะครับราคาก็ไหลลงไปที่ปปนะครับก็ ถือว่าราคานี้ก็ถือว่าไม่มากเกินไปนะครับกับการเปิดออกมาของทั้งสองทีมนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่านะครับฟอร์มการเล่นของทีมเจ้าบ้านอย่างทอมโซ่นะครับในสี่นัดที่ผ่านมาชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงหกประตูเสียไปเจ็ดประตูนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างลีดตอมกับการเล่น นอกบ้านในสี่นัดที่ผ่านมา ชนะสองเสมอสองนะครับและยังไม่แพ้ใครเลยนะครับจากการเล่นนอกบ้านในสี่นัดที่ผ่านมายิงไปเก้าประตูและเสียไปเพียงห้าประตูนะครับแม่ถือว่าฟอร์มการเล่นของทีมเยือนอย่างลีดตอมถือว่าทำผลงานมาได้ค่อนข้างดูดีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้าเอสิบนัดล่าสุดการเจอกันของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่านะครับทอมโซ่ก็ชนะไปหนึ่งเสมอสองและแพ้ให้กับลีดตอมไปที่เจ็ดเกมเลยนะครับจากการเจอกันของทั้งสองทีมในนัดล่าสุดก็มีไปเสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับและนัดก่อนหน้านี้ทอมโซ่ก็ชนะลีดตอมไปที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับและนัดก่อนหน้านี้ก็เป็นทางลีดตอมนะครับที่เอาชนะไป เอาชนะไปที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับและนัดก่อนหน้านี้ลีดตอมก็ชนะไปอีกที่สามประตูต่อศูนย์และนัดก่อนหน้านี้ก็ลีดตอมก็ชนะไปอีกที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแม่ถือว่าฟอร์มการเจอกันของทั้งสองทีมก็จะเป็นทางทีมเยือนอย่างลีดตอมนะครับที่เก็บชัยชนะไปได้ถึงเจ็ดเกมเลยนะครับกับการเล่นกับการเจอกันของทั้งสองทีมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสิบนัดล่าสุดของ ทีมเจ้าบ้านกันเลยดีกว่านะครับสิบนัดล่าสุดของทีมเจ้าบ้านในสิบนัดที่ผ่านมาชนะสามเสมอห้าแพ้เพียงสองเกมนะครับแม่หนักไปทางเสมอเหมือนกันนะครับสำหรับทีมเจ้าบ้านอย่างทอมโซ่นะครับ ในนัดล่าสุดก็มีไปเสมอกับไวกิ้ง เอฟ เค ไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าทำผลงานออกมาในนัดล่าสุดก็ถือว่ายังไม่ค่อยสุดสักเท่าไหร่นะครับกับการเล่นในบ้านของทอมโซ่ในห้านัดที่ผ่านมาก็ เสมอไปสามเกมเลยนะครับและชนะเพียงสองเกมเองนะครับจากการเล่นในสิบนัดที่ผ่านมาอ่ะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านกันบ้างดีกว่านะครับในการเล่นในบ้านในแปดนัดที่ผ่านมาชนะสองเสมอสี่แพ้สองเกมนะครับแม่หนักไปทางเสมอเหมือนกันอีกแล้วนะครับกับฟอร์มการเล่นในบ้าน ในนัดล่าสุดก็มีไปเสมอกับไวกิ้งที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับและมีไปชนะวาเลเรนกาไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์และมีไปแพ้ให้กับซับบอกศูนย์แปดไปที่ห้าประตูต่อสองนะครับและมีไปชนะฮามคามไปที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับและมีไปเสมอกับเฮลชิงบอกที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ในห้านัดที่ผ่านมาเขาชนะไปสองเกมเสมอสองและแพ้ไปหนึ่งเกมนะครับถือว่าฟอร์มการเล่นในบ้านของทอมโซ่ถือว่ายังไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับก็จะหนักไปทางเสมออยู่นะเหมือนกันนะครับจากแปดนัดที่ผ่านมา ก็เสมอไปถึงสี่เกมเลยนะครับ และแพ้ไปสองเกมชนะไปสองเกมก็ถือว่า ฟอร์มยังเรียกฟอร์มเก่งกลับมาไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูของฝั่งทีมเยือนกันบ้างดีกว่านะครับทีมเยือนอย่างลีดตอมกับฟอร์มการเล่นในสิบนัดที่ผ่านมาชนะแปดเสมอสองและยังไม่แพ้ใครเลยนะครับกับฟอร์มการเล่น ในสิบนัดที่ผ่านมานะครับ ในนัดล่าสุดก็มีไปชนะวาเลเรนกาไปที่สองประตูต่อศูนย์นะครับ และมีไปชนะ ซาเดฟยอตไปที่สี่ประตูต่อหนึ่ง และมีไปชนะซับซับบอกศูนย์แปดไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับและมีไปเสมอกับโบโดกิมไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นในสี่นัดที่ผ่านมาก็ถือว่าเรียกทรงดีอย่างมากเลยนะครับในสี่นัดที่ผ่านมาก็ชนะไปสี่เกมและเสมอหนึ่งเกมนะครับจากสิบนัดที่ผ่านมาก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับก็ชนะไปแปดเกมเหนาะๆเลยนะครับสำหรับทีมทีมเยือนอย่างลีดตอม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นนอกบ้านกันบ้างดีกว่านะครับในสิบนัดที่ผ่านมาชนะสี่เสมอสี่แพ้เพียงสองเกมนะครับจากการเล่นนอกบ้าน ของลีดตอมนะครับในนัดล่าสุดก็มีไปชนะ ซันเดฟยอตไปที่สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับและมีไปเสมอกับโบโดกิมไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ไอโซนนะครับที่เจ็ดประตูต่อศูนย์เลยนะครับแม่ยิงกระจุยกระจายเลยนะครับยิงยิงจนทีมเจ้าบ้านตายคาบ้านเลยนะครับยิงไปถึงเจ็ดประตูต่อศูนย์นะครับอ่ะและนัดก่อนหน้านี้ก็มีไปชนะโมไปที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับและมีไปเสมอกับฮามคามไปที่สองประตูต่อสองนะครับก็ถือว่าทีมฟอร์มการเล่นนอกบ้านในสิบนัดที่ผ่านมาก็ถือว่าทำผลงานออกมาได้ดูดีเลยนะครับจากสี่นัดที่ผ่านมาก็ชนะไปถึงสามเกมเลยนะครับและเสมอเพียงหนึ่งเกมและมีแพ้ให้กับ โบโดกิมไปหนึ่งเกมนะครับและมีไปแพ้ให้กับเยอร์การ์เด้นไปหนึ่งเกมนะครับจากการเล่นนอกบ้านในสิบนัดที่ผ่านมาก็ถือว่าฟอร์มเก่งของเขายังคงต่อเนื่องอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับทีมเจ้าบ้านเอ้ยทีมเยือนอย่างลีดตอมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้านัดล่าสุดกับเรทที่เปิดออกมาที่ปปของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่านะครับทีมเจ้าบ้านอย่างทอมโซ่นะครับกับเรทที่เปิดออกมาปปในห้านัดที่ผ่านมาก็ชนะเพียงเกมเดียวนะครับและแพ้ไปถึงสี่เกมเลยนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างลีดตอมนะครับกับเรทที่เปิดออกมาใน ห้านัดที่ผ่านมานะครับกับเรทที่เปิดออกมาปปนะครับชนะไปสี่เกมและแพ้เพียงหนึ่งเกมนะครับ สำหรับคู่นี้ฟอร์มการเล่นของทอมโซ่ถือว่ายังไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับจากฟอร์มการเล่นในบ้านถือว่าค่อนข้างห่วยแตกอยู่พอสมควรนะครับเมื่อเทียบกับฟอร์มการเล่นในสิบนัดที่ผ่านมาและสิบนัดในนอกบ้านของลีดตอมนะครับถือว่าทำผลงานออกมาได้ดูดีต่อเนื่องเลยนะครับค่อนข้างร้อนแรงเลยนะครับ สำหรับคู่นี้น้าโต๊ดมองว่าทีมเยือนอย่างลีดตอมมีดีอย่างแน่นอนนะครับแม่อันดับที่หนึ่งมาเจออันดับที่แปดต่อได้ยังไงนะครับน้าโต๊ดก็งงๆอยู่เหมือนกันนะครับแต่น้าโต๊ดมองว่าฟอร์มการเล่นของลีดตอมมีดีอย่างแน่นอนนะครับกับเรทที่เปิดออกมาเพียงอันน้อยนิด แค่นี้เองนะครับสำหรับคู่นี้น้าโต๊ดให้เลือกเชียร์ทางทีมเยือนอย่างลีดตอมนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิเคราะห์คู่ที่สามกันเลยดีกว่านะครับคู่ที่สามเป็นคู่ระหว่างวาเลเรนก้านะครับพบกับ โรเซนบอร์กนะครับ คู่นี้เลทเปิดออกมาที่เสมอนะครับหรือว่าศูนย์นะครับราคาล่วงหน้าก็ไหลไปไหลลงไปที่ปปนะครับหรือว่า ศูนย์ทับ ศูนย์จุดห้า นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่านะครับฟอร์มการเล่นของทีมเจ้าบ้านอย่างวาเลเรนกานะครับในสามนัดที่ผ่านมาชนะสองเสมอหนึ่งยิงไปสี่ประตูและเสียไปสองประตูนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างโรเซนบอร์กนะครับ กับฟอร์มการเล่นนอกบ้านในสี่นัดที่ผ่านมาเสมอสามแพ้หนึ่งเกมนะครับยิงสี่ประตูและเสียไปถึง เจ็ดประตูเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสิบนัดล่าสุดการเจอกันของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่านะครับในสิบนัดที่ผ่านมาการเจอกันของทั้งสองทีมทีมเจ้าบ้านอย่างวาเลเรนกานะครับก็ชนะหนึ่งเสมอสี่และแพ้ให้กับโรเซนบอร์กไปที่ห้าเกมนะครับจากการเจอกันในสิบนัดที่ผ่านมา ในนัดล่าสุดการเจอกันของทั้งสองทีมก็เสมอกันไปที่สองประตูต่อสองนะครับและนัดก่อนหน้านี้ก็เสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับและ มีวาเลเรนกาไปชนะที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับและนัดก่อนหน้านี้ก็เสมอกันไปอีกที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งและนัดก่อนหน้านี้ก็เสมอกันอีกที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับจากห้านัดที่ผ่านมาการเจอกันของทั้งสองทีมก็เสมอกันไปถึงสี่เกมเลยนะครับและ ก็เป็นทางทีม วาเลเรนกานะครับทีมเจ้าบ้านเอาชนะไปเพียงเกมเดียวนะครับจากการเจอกันในห้านัดที่ผ่านมาอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสิบนัดล่าสุดของทีมเจ้าบ้านกันเลยดีกว่านะครับสิบนัดล่าสุดของทีมเจ้าบ้านชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ห้าเกมนะครับจากการเล่นในสิบนัดที่ผ่านมาในนัดล่าสุดก็มีไป แพ้ให้กับลีดตอมไปที่สองประตูต่อศูนย์นะครับและมีไปแพ้ให้กับสตอมก็อตเซตไปที่สามประตูต่อสองนะครับแม่แพ้มาถึงสองเกมติดเลยนะครับสำหรับทีมเจ้าบ้านอย่างวาเลเรนกานะครับ ในห้านัดที่ผ่านมาก็ชนะไปถึงเกมเดียวนะครับและแพ้ไปถึงสามเกมเสมอหนึ่งเกมนะครับถือว่าฟอร์มการเล่น ในสิบนัดที่ผ่านมา ในห้านัดที่ผ่านมานี่ถือว่ายังเรียกฟอร์มฟอร์มเก่งฟอร์มเก่งนะครับไม่ค่อยมาสักเท่าไหร่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านกันบ้างดีกว่านะครับในสิบนัดที่ผ่านมาชนะสี่เสมอสามแพ้สามเกมนะครับในสี่นัดที่ผ่านมาชนะสองแพ้ เอ้ยชนะสองเสมอสองนะครับจากการเล่นในบ้านในสี่นัดที่ผ่านมา ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นในบ้านก็ถือว่า ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะครับก็เก่งเก่งครึ่งไม่เก่งครึ่งนะครับก็มีดีครึ่งไม่มีไม่ดีครึ่งหนึ่งนะครับสำหรับทีมเจ้าบ้านอย่างวาเลเรนกานะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างดีกว่านะครับฝั่งทีมเยือนอย่างโรเซนบอร์กนะครับกับฟอร์มการเล่นในสิบนัดที่ผ่านมาชนะสี่เสมอห้าและแพ้เพียงหนึ่งเกมนะครับในห้านัดที่ผ่านมาก็ชนะสองเกมและเสมอสองและแพ้ไปหนึ่งเกมนะครับในนัดล่าสุดก็มีไปเสมอกับเซาเก เฮาเกซุนนะครับที่สามประตูต่อสามและมีไป ไปเสมอกับฮามคามไปที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็มีไปชนะ เวอร์ตันไปที่ หก ประตูต่อศูนย์นะครับ และมีไปชนะซานเดฟยอตไปที่ สาม ประตูต่อศูนย์นะครับ และมีไปแพ้ให้กับสตอมกอตเซตไปที่ สาม ประตูต่อศูนย์นะครับ ถือว่าฟอร์มการเล่น ใน สิบ นัดที่ผ่านมาก็ถือว่าค่อนข้างดูดีอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าไม่แพ้เยอะเกินไปนะครับ ก็จะหนักไปทางเสมอ และชนะไปถึง สี่ เกมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นนอกบ้านกันบ้างดีกว่านะครับ ใน แปด นัดที่ผ่านมาชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ สาม เกมนะครับ ใน ห้า นัดล่าสุดก็แพ้เสมอไปถึง สาม เกมเลยนะครับ ชนะ หนึ่ง และแพ้สอง เอ้ย และแพ้ หนึ่ง เกมนะครับ แม่มันเป็นยังไงนะครับ พูดติดติดขัดขัดจริงเลยนะครับ วันนี้ก็กราบขออภัยนะครับ ถ้าฟัง ถ้าท่านไหนฟังแล้วไม่เข้าหูก็กราบขออภัยจริงๆนะครับ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู ห้า นัดล่าสุดกับเรทที่เปิดออกมาที่ปปของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่านะครับ ทีมเจ้าบ้านอย่างวาเลเรนกากับเรทที่เปิดออกมาปปนะครับใน ห้า นัดก็ชนะเพียงเกมเดียวและแพ้ไปถึง สี่ เกมเลยนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างโรเซนบอร์ก กับเรทที่เปิดออกมาปปใน ห้า นัดที่ผ่านมาชนะ สอง เกมและแพ้ สาม เกมนะครับสำหรับคู่นี้นะโต๊ดมองว่าฟอร์มการเล่นในบ้านของวาเลเรนกายังไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับ เมื่อเทียบกับฟอร์มการเล่นนอกบ้านของโรเซนบอร์กนะครับ ถือว่าทำผลงานออกมาได้ค่อนข้างดูดีนะครับสำหรับคู่นี้นะโต๊ดให้เลือกเชียร์ไปทางทีมเยือนอย่างโรเซนบอร์กนะครับ อ่ะเดี๋ยวนะโต๊ดมาสรุปหน้า YouTube ให้เลยแล้วกันนะครับ ว่า สาม คู่นี้นะโต๊ดให้เลือกเชียร์ไปทางคู่ไหนบ้าง คู่แรกเป็นคู่ระหว่างโมพบกับโบโดกิม โมนะครับสำหรับคู่นี้นะโต๊ดก็ให้เลือกเชียร์ไปทางทีมเจ้าบ้านนะครับ ส่วนคู่ที่สามคู่ที่สองเป็นคู่ระหว่างทรอมโซ่พบกับลีดตอมนะครับนะโต๊ดก็ให้เลือกเชียร์ไปทางทีมเยือนอย่างลีดตอมนะครับ ส่วนคู่ที่สามเป็นคู่ระหว่างวาเลเรนกาพบกับโรเซนบอร์กนะครับนะโต๊ดก็ให้เลือกเชียร์ไปทางทีมเยือนอย่างโรเซนบอร์กนะครับ ถ้าท่านไหนติดขัดปัญหาเรื่องใดหรือว่าอยากได้นอกเหนือจาก สาม คู่นี้ หรือว่าอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของน้าโต๊ดก็ให้แอดมาที่ แอท ที โอ ดี หกแปดแปด หรือลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดรับชมคลิปต่อๆไปของน้าโต๊ดกันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกๆท่านเฮงๆรวยๆ โชคดีกันทุกท่าน สวัสดีครับ